คุณกำลังรับฟัง CMU Podcast โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ ร่วมกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CMU Podcast ค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ ทั่วโลกก็กำลังตื่นตัวเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการก๊าซเรือนกระจกกันมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยค่ะ โดยล่าสุดนะคะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้รับการรับรองการเป็นองค์กรผู้นำด้านการจัดการก๊าซเรือนกระจก Climate Action Leading Organization จากเครือข่าย Thailand Carbon Neutral Network ค่ะ โดยองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชนนะคะ ซึ่งมีสถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นี่เองนะคะ เป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อน ตั้งเป้าให้ทั้งมหาวิทยาลัยมีความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี สองพันสามสิบสอง ค่ะ เพื่อนำมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นต้นแบบสถาบันการศึกษาที่มุ่งแก้ไขปัญหาโลกร้อนอย่างยั่งยืนค่ะ สำหรับองค์กรผู้นำด้านการจัดการก๊าซเรือนกระจกนะคะ ก็เป็นองค์กรที่แสดงถึงความเป็นผู้นำในการจัดการ แล้วก็รับผิดชอบต่อการปล่อยก๊าซเรือนกระจกขององค์กรนะคะ ผ่านการแสดงเจตนารมณ์ที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพื่อมุ่งสู่คาร์บอนนิวทรัลในระดับองค์กร โดยมีปีเป้าหมายแล้วก็มีแผนการดำเนินงานที่ชัดเจน สอดคล้องกับหลักการทางวิทยาศาสตร์และเป้าหมายของความตกลงปารีสค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังได้รับการรับรองคาร์บอนฟุตปรินท์ขององค์กรและมาตรฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้องจากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก หรือว่ามาตรฐานสากลที่เทียบเท่านั่นเองค่ะ สำหรับในการดำเนินงานนะคะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้มีการผลักดันยุทธศาสตร์เชิงรุกในด้านของพลังงานและสิ่งแวดล้อมมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการช่วยแก้ไขปัญหาโลกร้อนอย่างยั่งยืน โดยมีสถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์ มช.เป็นหน่วยงานหลักนะคะ แล้วก็ได้ตั้งเป้าไว้ว่าทั้งมหาวิทยาลัยจะมีความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี สองพันสามสิบสอง อย่างที่ได้แจ้งไว้ข้างต้นนะคะ ในการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ได้มีการกำหนดนโยบายนำมหาวิทยาลัยมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนเนี่ย โดยกำหนดเป็นหนึ่งในนโยบายแผน สิบสาม ของมหาวิทยาลัยเลยค่ะ มุ่งสร้างต้นแบบแล้วก็ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ผลักดันนโยบายการใช้พลังงานทดแทน การอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ของมหาวิทยาลัย นอกจากนี้ค่ะก็ยังตั้งเป้าที่จะเป็นต้นแบบในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ แก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ รวมทั้งลดต้นทุนทางด้านการบริหารจัดการพลังงานทั้งระบบด้วยค่ะ ดังจะเห็นได้จากการดำเนินยุทธศาสตร์เชิงรุกด้านนวัตกรรมสิ่งแวดล้อมและพลังงานอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์บริหารจัดการชีวมวลแบบครบวงจร โดยมีการบริหารจัดการขยะในมหาวิทยาลัย เพื่อที่จะผลิตเป็นพลังงานทดแทนใช้ในมหาวิทยาลัย ด้วยแนวคิดของ Zero Waste ค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังรวมถึงเรื่องของการติดตั้ง Solar Rooftop นะคะ หรือว่าแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาของอาคารต่างๆ เพื่อที่จะเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ที่ร้อนมากๆในแต่ละวันเนี่ยนะคะ ให้เป็นพลังงานไฟฟ้า มีระบบ Solar Water Heater ค่ะ ผลิตน้ำอุ่นใช้ในหอพักนักศึกษานะคะ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าสามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานของมหาวิทยาลัยได้ไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อีกทั้งยังมีการบริหารจัดการพลังงานครบวงจรด้วยระบบ Smart Grid ด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการจัดทำระบบรถบริการขนส่งสาธารณะนะคะ ซึ่งเพื่อเป็นการลดการใช้รถส่วนตัวนั่นเอง ส่งเสริมการใช้รถจักรยานภายในมหาวิทยาลัย แล้วก็ยังมีบริการรถไฟฟ้าที่ใช้สัญจรทั่วมหาวิทยาลัย ตลอดจนก็ได้มีการนำเอาองค์ความรู้จากมหาวิทยาลัยนะคะ ไปร่วมดำเนินงานกับหน่วยงาน แล้วก็องค์กรต่างๆ เพื่อที่จะช่วยการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อีกด้วยค่ะ ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่นี่ CMU Podcast